ปลาอะไรเอ่ย อุ้ยอุ้ยทุกคน แล้วล่ะ ติดลึกกันเลยทีเดียว เอาได้ครับผมไอช่อนไอช่อนนี้ทุกคน สวัสดีครับผมผม Kala meng นะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันหมายเดิมอีกแล้วล่ะแต่คลิปนี้เนี่ยเราอยู่ฝั่งนี้นะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราเอ่อใส่เบ็ดฝั่งนู้นนะเราจะใส่เบ็ดฝั่งละครั้งนะผมถ้าเกิดว่าไปซ้ำๆกัน จุดเดิมเนี่ยปลามันยังไม่กินนะผม เหมือนเดิมละ อุปกรณ์ที่เตรียมมาก็เหมือนเดิม ข้าวของอุปกรณ์ อันนี้ก็จะห่อข้าวมากินเลยนะ ง่ายดีไม่ต้องมาหุงอ่ะหม้อ เหยื่อก็เหยื่อไส้เดือนนะผมรอบนี้ก็เอามาเหมือนเดิมละเบ็ดยี่สิบหลังขี้เกียจใส่เบ็ดนะเอามาเยอะก็ขี้เกียจใส่ขี้เกียจเก็บนะผมเดี๋ยวผมจะเอาไอ้พวกข้าวของเนี่ยไปห้อยไว้ก่อนนะแล้วก็เราค่อยไปใส่เบ็ดกันนะ รอบนี้เนี่ยผมก็จะใส่เบ็ดใกล้ๆแถวนี้พอละ ไม่ได้ไปไกลนะผม เดี๋ยว เราจะไปใส่เบ็ดตรงฝั่งนี้มาก่อนนะใส่เบ็ดตรงฝั่งนี้มา แล้วก็เราก็จะไปใส่ตรงนี้เข้าไปประมาณข้างในนี้นะผม ไม่ต้องไปใส่เบ็ดไกลหรอก ขี้เกียจเดินไปเก็บนะ น้ำตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะลึกหน่อยนะน้ำตรงนี้เนี่ย น่าจะประมาณ เลยหัวเข่านะ ป่าผักบุ้ง มันน่ามีปลามากนะ ดูสภาพครับผม น้ำน้ำลึกมากตรงนี้ มันน่ามีปลามากนะตรงนี้นะ ช่วงนี้หาเหยื่ออย่างอื่นยากใช้ไส้เดือนนี่แหละง่ายดี นี่เกี่ยวกันสูตรใครสูตรมันเลยนะเหยื่อเนี่ยอยู่ที่ว่าเราถนัดเกี่ยวแบบไหนนะ อ่า หญ้านี่คืออย่างรกแบบตรงนี้ หญ้ารกมาก ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีคลิปมาลงนะ ห้าวันหกวันค่อยมีคลิปหนึ่งมาลงนะครับผม เพื่อนๆที่รอชมก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่ช่วงนี้เนี่ยคลิปลงน้อยมากนะครับผม เบ็ดที่เหลือไปใส่ไว้ฝั่งนี้ดีกว่า เบ็ดที่เหลือจะเหลืออยู่ประมาณเก้าหลังนะ เมื่อกี้เนี่ยเราใส่จากเอ่อข้างในนู้นมานะผม มาแล้วก็มาตรงนี้นะ โอเคเบ็ดที่เหลือเดี๋ยวเราไปใส่ไว้ใน ป่าผักบุ้งนี้ดีกว่า ว่าจะหมานหรือเปล่า ตอนนี้ก็ลุยกันมาในป่าผักบุ้งละ ขอให้หมาน ผักบุ้งรกมากในนี้ หวังว่าคงได้ยินเสียงปลาดิ้นนะ อ่าหลังสุดท้ายล่ะ ขอให้หมานขอให้หมาน ปักไว้ตรงนี้ล่ะ อย่าทำให้ต้องผิดหวังนะ ตอนนี้ผมก็ใส่เบ็ดหมดละ ผมจะไปนั่งรอตรงกระท่อมที่เมื่อกี้เรา เอาข้าวของเราเนี่ยไปห้อยไว้ตรงนั้นนะ รอสักชั่วโมงหนึ่งเราค่อยมายำเบ็ดกันดูนะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะ คลิปนี้เนี่ยก็มาใส่เบ็ดสายหน่อยละ รอบนี้เนี่ยดูทรงแล้วเราน่าจะยำเบ็ดได้ประมาณสี่รอบก็น่าจะห้าโมงเย็นแล้วนะ ไม่อยากอยู่ไปจนถึงตอนเย็นนะ อากาศมันหนาว นี่ทุกคน ไอ้หลังนี้เหมือนว่ามันโดนปลาล่างนะ เนี่ยผมยังไม่ได้กลับไปตรงที่เราจะไปพักเลยนะ ติดปลาไปแล้วล่ะ ติดสักแล้วปลาอะไรเอ่ย อุ้ยอุ้ยทุกคนไอช่อนน้อย โอ้หมันมาก เพิ่งจะใส่เบ็ดหมดเมื่อกี้นี่นะ ยังไม่ได้กลับไป มานั่งรอเลยนะผม นี่ไซส์นี้ก็โอเคละ ไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ยสวยๆสวยๆนี่ ตรงหลังนี้นะผมติดไปแล้วแต้มหนึ่ง ยังไม่ได้ไปนั่งพักเลยนะโอ้หมานซะแล้วล่ะ ติดลึกกันเลยทีเดียว อ่าแต้มแรกมาแล้วล่ะ กระสอบ ได้ใส่ปลาจนได้กระสอบอ่าไม่แห้วไม่แห้ว ไปได้เวลาไปยามเบ็ดรอบแรกแล้วผม ไม่ได้กินผักบุ้งแน่นอนล่ะ ไม่ได้กินผักบุ้งเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันได้ไปแต้มหนึ่งแล้วล่ะ ลองไปยามเบ็ดรอบแรกกันดูนะว่าจะหมานหรือเปล่า ไปยำเบ็ดมาแล้วก็มาทำเมนูกินละ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาปักเบ็ดสายนะ ตอนนี้ก็อ่าสิบสองโมงแล้วล่ะ ไปยำเบ็ดมาก็ เอาเจ้าปลาตัวนี้เนี่ย มาต้มกินละล่ะ เมนูก็จะเป็นเมนูต้มนะวันนี้ ไอ้หลังแรกเนี่ยเมื่อกี้ผมเดินไปใส่ไว้ข้างในนี้นะ มาดูเบ็ดหลังแรกกันดีกว่า ว่าจะหมานหรือเปล่า เหมือนว่าจะแห้วนะหลังแรก เงียบกิ๊บ อุ้ย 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 โดนหรือเปล่า เบ็ดตึงๆนะ โอ้เบ็ดตึงเพราะเหยื่อนี่เอง ไว้ที่เดิมนี่แหละ เมื่อกี้เนี่ยผมได้มาใส่ไว้หลังนึงข้างในนี้ด้วยเหรอ หมันหรือเปล่าน้อยหลังนี้ เงียบกิ๊บ อ่ะ โดนในพวกลูกปลากินซะแล้วมั้ง มาดูข้างในนี้ดิ โดนหรือเปล่า แห้ว ตรงนี้มันน่ามีปลามากเลยนะ น่ามีปลาแต่มันก็ไม่มีเนาะ เหยื่อยังอยู่เลยนะครับผม ไว้ที่เดิมไว้ที่เดิม ดูเบ็ดทุกหลังครับผม หมันไม่หมันก็จะมาดูเบ็ดทุกหลังเลยนะ นี่หลังหนึ่ง เงียบสงบ เหยื่อยังอยู่ครบ ใส่ไว้ที่เดิมนี่แหละ แห้วแล้วมั้งป่าผักบุ้ง ในหลังหนึ่ง แห้วซะแล้วทุกคน อืมโอ้มีแต่หอยไม่กินเหยื่อนะ เหยื่ออยู่ครบ ไม่หมาน ไม่หมานก็ขอให้เหยื่ออย่าหมดแล้วกัน ขี้เกียจเปลี่ยนเหยื่อ ไม่หมานซะแล้วมั้ง อันนี้หลังหนึ่ง แห้วแห้วแห้ว อืม เหยื่ออยู่ครบ โอ้ไม่หมานซะแล้วล่ะ ยำเบ็ดรอบแรกแห้วแห้วแห้ว อ่ะหลังสุดท้ายเหยื่อหมดอ่ะ อยู่ตรงนี้มองก็เห็นแล้วล่ะ เหยื่อหมดนะผมเปลี่ยนเหยื่อให้ก่อน มาทำเมนูกินกันก่อนเกี่ยวข้าวล่ะ ยำเบ็ดรอบแรกแห้วนะผม โอ้ นี่เมนูนี้ก็จะต้มปลานะ ปลาก็ได้ตัวน้อยมาก ดีนะที่ว่ายังได้ตัวนี้มาเนี่ยทำไมงั้นเนี่ย ได้กินข้าวเปล่าแน่นอนอะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดหรอก ห่อข้าวมานะผมขี้เกียจมาหุงข้าวเนาะ หุงข้าวเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างอย่างนานนะก็เลยห่อข้าวมานี่แหละง่ายดีระหว่างที่เรารอปลาสุกเนี่ยจะมาทำน้ำพริกรอนะผม อืม ลืมเอาน้ำปลามานะผม อ่าน้ำพริกก็เหมือนเดิมนะนี่พริกผง พริกผงถุงนี้เนี่ยอยู่มาหลาย อี พี มากแล้วอยู่มาหลายคลิปเลยนะพริกถุงนี้เนี่ย อืมกินให้หมดนะครับผม อุปกรณ์ก็เดิมๆเลยนะ อืม ผงชูรสครับผมใครชอบกินก็ใส่ได้นะผมใครไม่ชอบกินก็แล้วแต่เลยนะ ใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่ว่าชอบกินหรือเปล่านี่เกลือใส่หน่อยนึง ขาดไม่ได้เลยนะผมมะนาวเนี่ย ขาดเปรี้ยวไม่ได้ละ อืม ใส่ลูกหนึ่งก็น่าจะพอละ น้ำพริก น้ำพริกดูเหมือนว่ามันแห้งๆนะครับผมนี่แห้งมากใส่น้ำลงไปหน่อยนึง ให้มันมีน้ำหน่อย อ่าน้ำพริกน่าทานมากครับผม อืมที่เหลือเนี่ยก็แค่รอปลาสุกนะ รอปลาสุกแล้วก็เราก็จะอ่าทานข้าวกันนะ อ่าเตรียมพื้นที่ซะหน่อยนึงก่อน นั่งทานข้าวตรงนี้ล่ะ อ่าสุกซะแล้วทุกคน สุกซะแล้วครับผม ใส่ลงไปในน้ำพริกนี่แหละ โอ้น่าทานมาก อ่าโอ้ สุดยอดแล้วผม อืม ทานข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปยามเบ็ดอีกสามรอบนะก็น่าจะ ห้าโมงแล้ว อย่างที่ผมว่านะอากาศมันหนาวนะผม อยู่จนถึงตอนเย็นเนี่ยออยู่ไม่ไหวนะ ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองไปยามเบ็ดกันดูนะว่า จะหมานหรือเปล่าเนาะ ลองดูครับผมหลังแรก แห้วซะมั้ง เบ็ดนิ่งมากนะครับผม แห้วแห้วแห้ว หมายเนี่ยมันน่ามีปลามากนะ โอ้ทุกคน เงียบกิ๊บ นิ่งเลยนะผมเหยื่อยังอยู่เลย หลังสุดท้ายแล้วครับผม โอ้แห้วแล้วมั้งรอบนี้ โอ้เงียบกิ๊บ รอบนี้แห้วนะผม ปลาไม่ติดเลยนะ เอาไว้เดี๋ยวมันลุ้นกันอีกรอบหนึ่งดูนะ ว่าจะหมานเปล่าเนาะ อากาศมันหนาวนะผมไม่รู้ว่าปลาเนี่ยมันเข้าหรือเปล่า อ่ามันดูเบ็ดครับผม จะหมานเปล่าเนาะ เบ็ดหลังแรก นิ่งสงบนะครับผมโอ้ แห้วซะมั้งทุกคน โอ้โห เหยื่อยังอยู่เลย โอ้อะไรเนี่ย ป่านนี้เนี่ยก็ตอนเย็นแล้วนะ ปลาไม่กินเลยนะครับผม โอ้ เหยื่อยังอยู่ครบ มาทุกคนไอหลังนี้เหมือนว่าเบ็ดตึงๆนะ อ่ะติดอีกสักมั้ง อ้าวเฮ้ยทุกคนเอาได้ครับผมไอช่อนไอช่อนนี้ทุกคนโอ้ไซส์สวยนะเนี่ย มันน่าจะติดนานแล้วล่ะโอ้ดูทรงนะ เบ็ดมันตึงๆอยู่นะโอ้ผมก็ว่า เฮ้ยสภาพนี้ไม่หลุดแน่นอนนี่ทุกคน ไปขึ้นฝั่งกันครับผม ได้แล้วได้แล้วไซส์สวยไซส์สวย อ่าทุกคนเอาจนได้ อืมแต้มแรกไซส์สวยมาละ นึกว่าจะแห้วซะแล้วรอบนี้ อ่า โอ้ มาแล้วผม แต้มที่สองแต้มที่สอง ทั้งวันแล้วนะวันนี้เนี่ย <laughs> ปลาเพิ่งจะมา ได้ตัวนี้นี่แหละ อืม อ่าใส่กระสอบลงไป ไอช่อนไอช่อน กว่าจะได้แต้มเนาะเกือบทั้งวันแล้วล่ะ หลังสุดท้ายแล้วครับผม แห้วแห้วแห้ว ว้า โอ้ทุกคน น่าจะโดนพวกลูกปลาแล้วมั้ง เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน รอบนี้ได้มาแต้มหนึ่งนะครับผม อ่าก็ยังดีนะ <laughs> นึกว่าจะแห้วซะแล้ว รอลุ้นกันรอบสุดท้ายนะ ไปยำเบ็ดรอบสุดท้ายกันครับผม รอบนี้ไม่หมานก็คงไม่ได้ละตอนเย็นแล้วนะ ขอให้หมานด้วยเถอะ อ่าหลังแรกอ่าเหยื่อยังอยู่เลยอะ เหยื่อเนี่ยเช้านี้นะยังอยู่เลย ขอให้หมานขอให้หมาน เนี่ย นิ่งสงบ อ่ะหลังในนี้ยังไง ไอ้พวกลูกปลาแล้วมั้ง เหยื่อหมดนะครับผมลูกปลากินแล้วล่ะ ไปดูหลังอื่นกันดีกว่า อ่ายำเบ็ดรอบสุดท้ายไม่ต้องพูดถึงครับผมแห้ว <laughs> เก็บเบ็ดมาหมดละยี่สิบหลัง โอ้วันนี้ทั้งวันเลยนะ ได้ปลาสองตัว ตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่เราทำกับข้าวกินนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัว แรกเมื่อกี้ที่เราทำกับข้าวกินนะ โอ้แห้วแห้วแห้ว อ่า แต้มเดียวสวยๆ เอาไปตำน้ำพริกกินนะ ขอเป็นภาพหน้าปกซะหน่อย เอาไปหลอกชาวบ้านเขานะว่าได้ปลาตัวใหญ่ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่หมานนะตอนนี้เนี่ยก็ห้าโมงครึ่งแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย